สวัสดีครับทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับ ผู้ที่จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของท่านนะครับทั้งสิบสองราศีนะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ช่วยกันกดติดตามนะครับและแชร์คลิปนะครับ ด้วยความมีกัลยาณมิตรกันนะครับนะ ก่อนฟังคำทำนายนะครับขอให้ท่านนะครับนะเข้าไปตรวจสอบลัคนาหรือจุดเกิดของท่านให้แน่ใจก่อนนะครับนะหรือให้ท่านเข้าไป พิมพ์ใน Google นะครับนะแล้วก็ พิมพ์คำว่าผูกดวงชะตานะครับแล้วก็ไปป้อนในโปรแกรมโหราศาสตร์นะตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับนะท่านก็จะทราบ ลัคนาหรือจุดเกิดของท่านนะครับ แต่ถ้าท่านใดนะครับไม่สะดวกเข้าไปก็สามารถแอดไลน์มา ถามผมได้นะครับนะที่ ไอ ดี ไลน์ภาษาอังกฤษนะครับวรยาโนหรือ จะเข้ามาพูดคุยอะไรกับผมก็ได้นะครับนะถามสารทุกข์สุขดิบก็ได้นะครับ แล้วก็ จากนั้นก็ มาฟังตามลัคนานะครับที่ท่านได้นะครับนะ หรือจะอิงดาวอาทิตย์ประกอบก็ได้ถ้าดาวอาทิตย์ท่านอยู่ราศีไหนนะครับท่านก็ฟังราศีนั้นนะครับประกอบการทำนายจะเป็นเพียงแนวโน้มและทิศทางเท่านั้นนะครับเพราะอิงหลักสถิติของดวงดาวนะครับนะเพราะว่า พื้นดวงแตกต่างกันด้วยนะครับนะผมก็จะดูแต่ดาวจรเป็นหลักนะครับนะดูเฉพาะดาวจรนะครับ ฉะนั้นอันไหนมันแย่นะท่านก็เก็บไว้เตือนใจเฉยๆนะครับอย่าไปเชื่อมันหมดนะครับอันไหนมันดีนะครับท่านก็จังหวะดวงดาวแนวโน้มมันดีทิศทางดีท่านก็ทำดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับมันก็ จะเป็นช่วงที่ต้องตักตวงนะ นะครับมันก็มันก็จะเป็นมีแนวโน้มที่ดีมากๆกว่าเดิมนะครับนะถ้าดวงดาวมันมีทิศทางที่ดีนะครับแต่ถ้าดวงดาวมันมีทิศทางที่ แย่นะครับแต่หากเราไม่ประมาทนะครับมันก็จะไม่แย่มากนะครับจะเป็นลักษณะนั้นไม่ใช่ว่าผมทำนายว่าท่านจะเลิกกับคู่แล้วท่านจะเลิกมันไม่ใช่นะครับถ้ามันใช่คู่กันมันก็ มันก็จะผ่านพ้นโพยภัยไปได้แต่ถ้ามัน ไม่ใช่นะครับมันก็จะมีปัญหา นะแล้วก็ถึง หนักมากแต่ถ้าเรารู้ดวงดาวว่ามันจะมีปัญหาเราก็ คุยกันบ่อยๆนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่า อย่าใช้อารมณ์เป็นหลักอะไรประมาณนี้นะเพราะมันเป็นห่วงของดวงดาวนะครับดวงชะตาท่านของชาวราศี มังกรนะครับนะ นับตั้งแต่ที่ผ่านมาปีห้าเก้านะครับนะยาวมาถึงสี่สิงหาคมปีนี้นะครับดาวการเงินของท่านนะครับยังเป็นมรณะนะครับต่อดวงชะตานะครับนะฉะนั้นทำให้ท่านจะมีรายจ่ายมากนะครับนะจ่ายนู่นจ่ายนี่หรือมีเหตุให้ต้องจ่ายนะครับนะ ก็บางท่านก็อาจจะไปลงทุนอะไรบางอย่างไว้นะครับนะมันก็ เงินอาจจะจมนะครับในบางท่านนะครับนะแต่บางท่านเนี่ย ในเรื่องของ ผู้ใหญ่นะครับยังพอ เห็นผลงานอยู่นะครับนะ นะครับจะเป็นลักษณะนั้นนะครับบางท่านนะเดินทางบ่อยมากนะครับมีอะไรให้ทำหลายอย่างนะครับมีเหตุให้อยู่นิ่งไม่ได้นะครับต้องทำโน่นทำนี่นะตลอดนะครับนะจะเป็นลักษณะนั้นนะครับหรือ บางครั้งก็จะเป็นลักษณะของ คิดกังวลอยู่คนเดียวนะครับชอบคิดชอบกังวลหรือบางครั้งทำงานอยู่เนี่ย ทำงานก็กลับสายถ้าเป็นลักษณะของงานประจำนะครับก็กลับ คน หนึ่งในห้าของคนสุดท้ายก็ได้นะครับนะในที่ออฟฟิศของท่านอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าท่านเป็นถ้าเป็นคนมังกรจริงๆเนี่ยเป็นคนเอาจริงเอาจังกับการทำงานนะครับเป็นคนหัวโบราณนะ จะเป็นลักษณะนั้นถ้าท่านลัคนามังกรจริงๆนะครับนะเป็นคนอนุรักษ์นิยมอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นลักษณะนั้นนะครับนะแต่เวลาโกรธเนี่ยจะโกรธมากเลยนะครับนะชาวราศีมังกรนะถ้าว่าถ้าเวลาโกรธใครจะโกรธมากๆนะแล้วก็เป็นคนจริงจังกับเรื่องงานมากนะครับ ชาวราศีมังกรนะครับนะ ในเดือนเนี้ยนะครับนะในเดือน สิงหาคมนะครับนะดาวพระราหูนะ นะจะโคจรไปเล็งลัคนาท่านนะครับหลังวันที่สี่สิงหาคมนะครับแล้วก็จะอยู่ไปประมาณปีครึ่งนะครับนะซึ่งถ้าตามหลักโหราศาสตร์ไว้นะตามหลักโหราศาสตร์ว่าไว้นะครับถ้า อสุริน ถึงลัคนาในบาปะเคราะห์จรไปมาทับกันทั้งจันทร์นั้นทับลัคนาทายตัดชีวาถึงอาสันนะก็จะมีอีกกรหนึ่งเสาเพ่งเล็งลักและอสุราภูมิเมนอัสดาว่าไว้จันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ราหูเล่า อาภัพอปภาคให้โทษแท้ประเหินหินนะครับซึ่งมันเป็นดวงพินทุบาทนะครับแต่มีข้อสังเกตนะครับนะถ้า ดาวการเงินเนี่ยมันได้ตำแหน่งมหาจุลจักรด้วยนะครับนะก็จะมีเงินหลายๆทางเข้ามานะครับนะดวงชะตาคุณเนี่ยในเรื่องของการเงินในหลังวันที่สี่สิงหาเนี่ยการเงินจะเริ่มดีขึ้นนะรายจ่ายต่างๆก็อาจจะ มีน้อยลงแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือการโดนโกงเงินนะครับนะการโดนโกงมีปัญหาเรื่องคู่นะบางท่านนะช่วงสี่สิงหาถึงถึงปลายปีหน้าจะมีเกณฑ์ซ่อมบ้านซ่อมรถย้ายที่อยู่นะครับนะหรือจะเป็นลักษณะของมีการกู้กู้เงินนะยืมเงินนะหรือว่ามีการกู้ยืมนะแล้วก็ จะเป็นลักษณะของถ้าทำเรื่องให้แบงก์อนุมัติเนี่ย อนุมัติแน่นอนนะครับนะหรือไปขอกู้ยืมกู้หนี้ยืมสินใครเนี่ยมันก็จะได้นะครับแต่ว่าระวังการโกงอย่าให้ใครยืมเงินนะนะครับมันจะมีเหตุให้เขาเนี่ยไม่มีจ่ายเราจะถ้าให้ยืมท่านต้องท่านต้องทำนิติกรรมหรือทำสัญญาหรือทำเอกสารให้ดีนะครับนะแล้วก็ ถ้ามีคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาต่างๆเนี่ยก็ต้องระวังมีปัญหานะทุกรูปแบบนะครับแล้วก็ถ้าเป็นคนไม่มีคู่ก็จะมีพ่อม่ายแม่ม่ายต่างชาติต่างศาสนานะครับหรือคนมีคู่อยู่แล้วเนี่ยมาชอบท่านท่านต้องดูใจให้ดีก่อนนะครับนะ แต่มีข้อสังเกตอีกตัวหนึ่งถ้า ชะตาใครลัคนานะถ้าใครมีดาวเสาร์อยู่ราศีกรกฎนะครับแล้วก็มีดาวเสาร์อยู่ราศี มังกรนะครับซึ่งพระราหูเนี่ยจะโคจรไป ทับเสาหรือว่าจะเล็งเสาก็ได้นะครับนะ มันก็จะเข้าโชคเทวฤทธิ์นะครับพิจักวนะโชคใหญ่ในชนสาพระราหูจรต้ององค์พระเสาลาสุริยาต้องคูเป็นคู่คงเกิดโชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์นะครับนะฉะนั้น คือพื้นดวงมันต่างมันก็จะต่างแล้วนะครับนะแต่ว่ามันจะแนวโน้มทิศทางมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับมาบางคนมันจะดีลีทชีวิตเก่าๆนะครับในช่วงสี่สิงหาถึงถึงปลายปีหน้าอาจจะเกิดเดือนไหนก็ได้นะไม่ใช่ว่าสี่สิงหาปั๊บจะเกิดเลยมันไม่ใช่นะคือสี่สิงหาปีเนี้ยจนถึง ปลายปีหกหนึ่งเนี่ยช่วงเนี้ยท่านจะเช้งรูปแบบนะรูปแบบชีวิตเช้งภาระงานนะถ้าเป็นครูบาอาจารย์ก็จะได้ภาระงานใหม่นะ หรือได้วิชาใหม่สอนนะถ้าเป็น พวกงานประจำนะก็จะเป็น ได้เพื่อนร่วมงานใหม่หรือว่าได้ภาระงานใหม่จะเป็นลักษณะนั้นนะฉะนั้น ดูแล้วแนวโน้มในด้านการงานเนี่ยนะครับดาวพฤหัสนะครับนะหลังวันที่หกกันยายนไปถึงหกกันประมาณกันยาปีหน้ามาปีหนึ่งนะครับนะพฤหัสบดีมันจะโคจรเป็นสี่แก่ลักษณ์นะครับในตำแหน่งทางโหราศาสตร์ที่ว่าปทุมเกณฑ์และกรโหราศาสตร์ว่าไว้นะครับพระจันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่ลักษณ์พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยศุกร์สามจักเจริญยิ่งยศนามแม้ชาติต่ำต้อยยกให้เสมอพงษ์ฉะนั้น เมื่อพฤหัสเป็นปทุมเกณฑ์นะครับนะมันก็ท่านก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะแนะนำไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์หรือว่าเป็นนักวัยเรียนวัยศึกษาก็จะมีครูบาอาจารย์คอยตักเตือนคอยแนะนำนะได้ผู้ใหญ่ดีนะได้ ที่ปรึกษาดีนะจะเป็นลักษณะนั้นถ้าเป็นนักธุรกิจมีที่ปรึกษาอะไรต่างๆเนี่ยก็จะดีต่อตัวท่านมากนะครับ ฉะนั้น สิ่งที่ต้องระวังนะครับนะ คือช่วงนี้นะครับนะ ชาวราศี มังกรเนี่ย นะครับนะ คือช่วงนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะของ การโดนโกงเนี่ยต้องระวังให้มากๆนะหลังสี่สิงหาถ้ามีนิติกรรมคู่นะครับนะ คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาจะต้องทำเป็นเอกสารสัญญาให้ดีนะเพราะว่าอย่าไปตกลงปากเปล่านะครับนะมันจะมีปัญหาได้นะครับนะจะเป็นลักษณะนั้นนะครับฉะนั้นในช่วงนี้ดาว ในเดือนสิงหาคมเนี้ยนะครับนะดาวการงานท่านเนี่ย ดาวการงานท่านเนี่ยมันจะเป็นอ่าตอนนี้มันคือดาวดาวศุกร์นะครับนะดาวการงานท่านเนี่ย มันโคจรเข้าเรือนอรินะครับ เดือนนี้ท่านอาจจะมีงานให้แก้ไขปัญหานะครับนะ นะหรืองานที่ต้องสะสางนะครับหรืองานที่ค้าง ค้างค้างไว้นะที่ว่ายังไม่ได้แก้ไขหรือยังไม่ได้ทำเนี่ยท่านจะมีเหตุให้ต้องแก้ไขหรือต้องทำในเดือนนี้นะครับหรือบางท่านอาจจะต้องยุ่งเป็นพิเศษในเรื่องของงานนะครับนะก็อาจบางท่านอาจจะมีงานให้ทำเยอะมากในเดือนนี้หรือต้องเดินทางไปนู่นมานี่ตลอดเวลาหรือต้องไปติดต่อผู้คนนะมันจะเป็นลักษณะของการยุ่งยุ่งในเรื่องของงานเป็นพิเศษหรือสิ่งที่ยังแก้ไขยังไม่เสร็จเนี่ยมันก็จะมีการ แก้ไขจะเป็นลักษณะนั้นนะครับนะแต่เดือนนี้ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะอารมณ์ร้อนนะใจร้อนการทะเลาะเบาะแว้งนะครับนะเพราะดาวอังคารเล็งดวงชะตาถ้าใครมีดาวเสาร์ อยู่นะครับนะกลุ่มจุดเกิดเนี่ยนะเดือนเดือนเดือนนี้ต้องต้องระวังในเรื่องของ อารมณ์แล้วก็อุบัติเหตุผ่าตัดหรือ จะเป็นลักษณะของ จะเป็นลักษณะของการทะเลาะเบาะแว้งก็ได้นะต้องระวังอารมณ์หุนหันพลันแล่นนะครับในเดือนนี้นะครับ นะดังกรโหราศาสตร์เขาบอกว่าเมื่ออังคารประเวศศพเสาผิดวิสัยถึงมีลาภสับสูญก็เสียไปนะครับลาภนั้นจะได้ไม่ดีเอ่ยฉะนั้น เสาเล็งอังคารนะครับมันระวังเหตุพวกเอ่อพวกโจรกรรมอะไรอย่างเงี้ยต่างๆก็ต้องระวังนะครับนะคือมันเป็นห่วงแค่ช่วงกลางเดือนนะถ้าผ่านกลางเดือนไปแล้วเนี่ยนะไปปลายเดือนไปเนี่ยมันก็จะดีแล้วนะครับนะมันก็ ต้องระวังของสูญหายอะไรต่างๆนะจะเป็นลักษณะนั้นหรืองานอาจจะเหนื่อยเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยในช่วงเฉพาะเฉพาะเดือนนี้นะนะครับแต่โดยรวมแล้วหลังหกกันยาไปปีนึงเนี่ยนะ ดาวพฤหัสบดีโคจรมาเป็นสี่แก่ลักษณ์นะก็ถือว่าโอเคนะนะครับแล้วก็ ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับมันก็จะมีแนวโน้มที่ นะบางท่านมันอยู่ที่พื้นดวงนะครับนะแต่ว่าแนวโน้มแล้วทิศทางเนี่ยมันจะมีเงินเงินหมุนเข้ามามากมากกว่าเดิมนะนะครับนะเพราะดาวการเงินมาเล็งลัคนานะครับแต่ต้องระวังในเรื่องของหนี้สินการโกงรายจ่ายเหมือนเดิมสำหรับชาวราศีมังกรขึ้นอยู่กับพื้นดวงด้วย ฉะนั้นวันนี้ กับผมชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับนะก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรนะครับประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะก็ต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะครับ คือ ตอนแรกผมกะจะไม่อัพคลิปแล้วนะครับก็เห็นยอดติดตามมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆผมก็ไม่ใช่ผู้วิเศษนะครับเป็นเพียงแค่ผู้ที่ศึกษาโหราศาสตร์นะครับนะ จะเป็นคือไม่ใช่ คือเป็นนักสถิติคนนึงนะนะครับนะส่วนตัวก็จบสายวิทยาศาสตร์นะครับนะก็ จบวิศวกรรมศาสตร์นะก็จะเป็นนักสถิติคือไม่ใช่ผู้วิเศษไปรู้อะไรหมดทุกอย่างนะเป็นแค่ นักสถิติคนหนึ่งนะครับนะก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมอิงดวงดาวเป็นหลักนะครับนะฉะนั้น ถ้าคำทำนายของผมมันมีประโยชน์ต่อตัวท่านนะครับ ผมก็จะได้อานิสงส์บุญไปด้วยนะครับเวลาคนทุกข์เนี่ยมันทุกข์จริงๆผมรู้นะครับนะว่าผมเคยทุกข์มาแล้วนะครับช่วงเสาเล็งดวงผมเนี่ยอย่างที่บอกไปในคลิปมันผ่านมาเนี่ยผมทุกข์มากนะครับแล้วก็หน้ามืดตามัวนะครับคิดอะไรไม่ออกนะมีภาวะหนี้สินสมัยนั้นนะครับนะมันก็ มันคือถ้าบางคนมันทุกข์แล้วเนี่ยถ้าได้ยินได้รับฟังหรือทิศทางแนวโน้มนะของชีวิตว่ามันกำลังจะดีนะมันกำลังจะแย่นะเงี้ยมันก็จะเป็นสิ่งเตือนใจนะครับมันก็จะเป็นการช่วยเหลือผู้อื่นได้บ้างนะซึ่งผมก็มีความรู้ในส่วนตรงนี้ผมก็อยากจะช่วยเหลือนะครับนะก็ หากท่านใดก็หากท่านใด อยากจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยหรือแอด Facebook ผมนะครับตามชื่อกับผมเลยชัยเสริฐกิ่งเพชรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ วรยาโนมาคุยกันหรือก็มาถามสารทุกข์สุขดิบนะก็ก็ก็ได้นะครับนะก็ก็ก็รบกวนแอดไลน์มาแต่ว่าถ้าเป็นดูดวงส่วนตัวจะคือผมไม่ค่อยว่างนะครับนะก็ ต้องคืออาจจะต้องมีค่าบริการให้ผมนะครับแต่ว่ามันผมคิดไม่แพงเหมือนท่านอื่นนะครับนะ วันนี้กับผมก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ